รถแบคโฮ Catterpillar 305.5 สภาพดี พร้อมใช้งาน รถนำเข้าไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซล4สูบแรงดี ปั๊มดี ปั๊มนิ้ว คอนโทรลน้ำมัน ทำงานไว แทรคเหล็ก มีใบดันดิน เทียบเท่า PC 60 ทำงานน้อย 7,000 กว่าชั่วโมง มีใบ invoice ทำสีใหม่ เก็บงานต่างๆเรียบร้อย ราคา 335,000 บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้าน อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ ติดต่อได้ที่โทร 065-360-6899 สถานที่ตั้งร้าน รถคันอื่นๆ กดเข้าไปดูในช่องได้เลยครับ ฝากกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรถราคาถูกใหม่ๆนะครับ